สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ วันที่ สิบห้า อำนาจสอนของพระศาสนจักร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดสิบห้า หน้าที่ที่จะตีความหมายพระวาจาของพระเจ้าที่บันทึกไว้ และที่ได้รับถ่ายทอดต่อกันมาทางวาจาได้อย่างถูกต้องนั้น พระศาสนจักรผู้มีอำนาจสอนเท่านั้น ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่นี้ และใช้อำนาจนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งได้แก่พระสังฆราชที่มีความสัมพันธ์กับพระสังฆราชแห่งกรุงโรม ผู้สืบตำแหน่งของนักบุญเปโตร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดสิบหก อำนาจสั่งสอนนี้มิได้อยู่เหนือพระวาจาของพระเจ้า แต่รับใช้พระวาจา สอนแต่ความจริงที่ได้รับถ่ายทอดมา ในฐานะที่ความจริงนี้ได้รับมอบมาจากพระเจ้า โดยมีพระจิตเจ้าทรงช่วยเหลือ ผู้มีอำนาจสอนจึงต้องรับฟังพระวาจาด้วยความศรัทธา เก็บรักษาพระวาจาไว้ด้วยความเคารพ และอธิบายพระวาจาด้วยความซื่อสัตย์ และตักตวงเอาความจริงทุกข้อ จากคลังแห่งความเชื่อหนึ่งเดียวนี้ มาแสดงให้เห็นว่าเป็นข้อความจริงที่พระเจ้าทรงเผยให้เราต้องเชื่อ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดสิบเจ็ด บรรดาผู้มีความเชื่อ ซึ่งระลึกถึงพระวาจาที่พระคริสตเจ้าตรัสกับบรรดาคณสาวกว่า ผู้ใดฟังท่าน ผู้นั้นฟังเรา ยอมรับคำสั่งสอน และกฎเกณฑ์ที่บรรดาผู้อภิบาลมอบให้เขาในรูปแบบต่างๆ อย่างว่านอนสอนง่าย ข้อคำสอนเกี่ยวกับความเชื่อ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดสิบแปด ผู้มีอำนาจสอนของพระศาสนจักร ใช้อำนาจที่ได้รับมาจากพระคริสตเจ้าอย่างสมบูรณ์ เมื่อประกาศนิยามข้อความที่ต้องเชื่อ นั่นคือ เมื่อเสนอความจริงที่เป็นส่วนหนึ่งของการเปิดเผยจากพระเจ้า หรือที่เกี่ยวข้องกับความจริงเหล่านี้ให้ประชากรคริสตชนจำเป็นต้องยึดมั่นไว้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตลอดไป หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ แปดสิบเก้า มีความสัมพันธ์อย่างมีระบบระหว่างชีวิตจิตของเรากับข้อคำสอนที่ต้องเชื่อ ข้อความเชื่อเป็นแสงสว่างส่องทางแก่ความเชื่อของเรา และทำให้ความเชื่อมั่นคง ในทางกลับกัน ถ้าชีวิตของเราดำเนินอย่างถูกต้อง สติปัญญาและจิตใจของเราก็จะเปิดรับแสงของข้อคำสอนที่ต้องเชื่อนี้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าสิบ ความสัมพันธ์ต่อเนื่องและสอดคล้องกันของข้อความเชื่อต่างๆ อาจพบได้ในเปิดเผยพระธรรมล้ำลึกทั้งหมดของพระคริสตเจ้า เราต้องระลึกว่าความจริงในคำสอนคาทอลิกมีระเบียบหรือลำดับขั้น เนื่องจากความจริงเหล่านี้มีความต่อเนื่องกันกับพื้นฐานความเชื่อของคริสตศาสนา ความสำนึกเหนือธรรมชาติถึงความเชื่อ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าสิบเอ็ด คริสตชนผู้มีความเชื่อทุกคนมีส่วนในการเข้าใจและถ่ายทอดความจริงที่ได้รับการเปิดเผย เขาได้รับการเจิมจากพระจิตเจ้าผู้ทรงสอน และนำเขาไปสู่ความจริงทั้งมวล หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าสิบสอง ผู้มีความเชื่อทั้งมวลไม่อาจผิดพลาดได้ในการเชื่อ และแสดงให้เห็นลักษณะเฉพาะนี้ของตน อาศัยความสำนึกเหนือธรรมชาติถึงความเชื่อของมวลประชากรของพระเจ้า เมื่อตั้งแต่บรรดาพระสังฆราชจนถึงฆราวาสผู้มีความเชื่อคนสุดท้าย แสดงให้เห็นความสำนึกส่วนรวมของตนเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อจริยธรรม หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ เก้าสิบสาม อาศัยความสำนึกถึงความเชื่อ ซึ่งพระจิตเจ้าแห่งความจริงทรงปลุกให้เกิดขึ้น และทรงคอยค้ำจุนไว้นี้ ประชากรของพระเจ้า ซึ่งผู้มีอำนาจสอนของพระศาสนจักรคอยแนะนำ ย่อมยึดมั่นความเชื่อที่บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้รับมอบไว้อยู่ตลอดไปไม่มีวันเสื่อมคลาย ใช้ความเข้าใจถูกต้อง ใคร่ครวญความเชื่อนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และนำมาใช้กับชีวิตอย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้นด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า